สวัสดีจ้า
เอาเอาสิเอาไว้ลง
สวัสดีจ้า
ลงวัด
นี่ กินอีหยังยา
กินหมักเมา
โอ้เหมา FC มันฝากมายาคล้องตะกร้าละเด้อ
กระตาเอาไว้ลงวัดน่ารัก
ไว้แต่หอย่หิวลงวัดใจเอียงไปลงวัด
นี ละจ้ะ อันนี้ นี่ แต่ละแม่ อาจสิเห็นบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะหมองหอยมันอันนี้แต่ว่ากะ เดี๋ยวสิอันนี้ไล่ซื้อให้เบิ่งแม่อันนา บ้านฮักมานะกำลังใจแม่เล็ก บ้านเลิฟ แม่ติ๊กโนเวย์อ่า นกเขาแมว แม่มันแก้ว แม่ปิ่นได้หลายแม่เนาะจ้ะเนาะแม่เพ้นแม่เดือนเพ้นแม่นางน้อย แม่มะลิ มีหลายแต่ อันใดที่บ่ได้เอ่ยกะ ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเนาะกะเดี๋ยวเฮาเบิ่งป้ายเบิ่งหยังเอาเนาะ
เอ้ยเบิ่งป้ายเอ้ยมาซื้อๆรถนั่นเด้ป้ายน้อยอยู่นั่น
แม่นัดแม่ฮักอุบล
บางนู่น
เฮ้ยแม่พรกำลังใจแม่พรอ่าอ่าพ่อปอมาแล้ว มาส่องมาแอบ <laughs> มาเขามาเบิ่งนี่เอา มาเบิ่งมาไล่หลานมึงมาดูเป็นจังไดปูส่วนปูไปไปเบิ่งงัวเด้อจ้ะส่วนปู
ปูไป
มาพี่มาพี่มาทางพี่
ปูไปปลูกว่าอยู่ยังบ่มา
เอออยู่คุตาฟัง
เพราะว่าอาผู้
คลิปนี้จะมาถามความรู้สึกเอาปูไปใส่ไง
อาผู้ไปเมือง
เอาปูไปเมืองก็เลยให้ปูลงไปเบิ่งงัวเบิ่งควายค่ะ
ลงไปยัง
อาผู้ไปฝากท้อง
โอ้ไปฝากท้อง อ่า
ยัง
<laughs> องครักษ์ทั้งสอง
ซ้ายซ้ายซ้ายขวา
เทิมเข้าไปอีกแน่มันบ่เบิดกัน เออ
ลูกลูก
ลูกลูกลูกชาย
ลูกลูกยา
ยาต้องเอาโต๊ะมานั่งเด้อจ้ะเพิ่นอันอ้วนเพิ่นนั่งบ่ได้เพิ่น
ปวดขานั่งใส่พื้นบ่ได้นั่งนั่งได้กับลุกไปยากลุกก็สิลุกได้กับลุกยาก
เข่าน้ำขาเพิ่น จ้าเป็นจังไดยาความรู้สึก
ความรู้สึกของยาบ่
เอาเอานี่นี่มีคนโทรมา
อ้าว โทรมาพอดีแล้วบัดนี้เอาฮับเบิ่ง
อัน อันยอง
จ๊ะเอ
เฮ็ดหยังอยู่
๋
ถ่ายคลิป
กำลังถ่ายคลิปความรู้สึกยา
ฮะ
กำลังสิถามความรู้สึกพ่อความรู้สึกยารู้สึกอาวเป็นจั่งใด
เรื่องหยัง
นี่แหล้วเห็นเรื่องที่ว่าบักหลาได้มาไล่มาอิหยังนี่ล่ะ
นี่เด้
เอาพยาบาลดิซะ
อีพ่อไปเบิ่งงัวเบิ่งควายอาผู้บ่อยู่
มีแต่พอมีมีแต่พอนี่แหละอยู่
นางคือสตูดิโอเนาะนางสตูดิโอเนาะ
องครักษ์นะคะคิม โอมาละองครักษ์ทั้งสอง
ได้อยู่
คือบ่
คือคือ
คือคือ
มานะ มานะ
ถามแล้วบ่ถามก็รู้สึกไป
กำลังถามบักหลากะโทรมาพอดีหัวแต่ถามว่าเป็นจังไดยาความรู้สึกบักหลากะโทรเข้ามาพอดี เอาเอาไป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 
เอาถามแม่ถามสิฟัง
เอาแบตกับเบิด
เอาเอาเอาถามเนี่ยสิฟังน้ำกันมา
เอออะ เป็นจั่งใดย่าความรู้สึก
ความรู้สึกบ่ก็ดีใจที่บักหลาหามาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอีกก็บักหลาก็สิเป็นคนเก็บไว้พร้อมยามใดพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิสร้างเสาเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังจั่งซี้
จ้ะก็รอดินแข็งเนาะแม่
อืมถ้า ถ้าดินแข็งเป็นปีพู้นล่ะค่ะ
จ้า
จนว่ากว่าบักหลาสิพร้อม
เก็บหาเก็บสิบไป
ดีใจ ดีใจที่แม่แม่พ่อพ่อที่คอยให้เสียแรงใจบักหลาน้อยอีตนซาดพ่อปอไปเมื่อวานนี่มาเว้าปัญญาฟังแม่เอ้ยอันไปเบิ่งมานะนั่นซัวเพิ่นสิออกลงมาจากนี่เพื่อเพิ่นสิปลดซื้อนี่ได้เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดแต่ผมไปนั่งซ้ำนั่นผมก็ยังน้ำตาหงหน่วยอีตนลูก
เมื่อยแหล้ว
ซัวลูกสิไปคู่มือเนาะ
เป็นจั่งใดครับปอ
โอ้ยเบิ่ง
แม่ได้ยิน
เมื่อยหั้นแหล้วเบิ่ง
พ่อปอมาเว้าก็ยัง
จะได้ค่อยได้ต่างๆที่ไหลเรียกว่า
เออ
เอาเว้าไปเลยเพราะว่า
แต่ไปนั่งนั่งเบิ่งซื่อซื่อก็ยังสิไห้แทนลูกเนาะ
เออจนพ่อเธอจนนั่งน้ำตาไหลได้เห็นอยู่บ่ข้างหลังน่ะพ่อเธอบ่ได้มานั่งข้างหน้านำน่ะ
ไหลเห็น
จากแต่ว่าเราบ่หันผู้หน้าไม่เห็นเนาะ
เออ เพิ่นนั่งเห็นอันลูก
ยังว่า พ่อปอมาเว้าปันแม่ฟังแม่ก็ยังคิดนะโอ้ยจังซั่นลำบากส่ำใด
เบิ่งเขาเจ้าฟ้าวอั่น ซุมอันข้างข้างก็ได้แล่นตำฮอดเหล็กเนาะ
ฤดูนี้บักลาเป็นแฮงได้เต้นว่าที่นี่
เออ
ย้านเปลี่ยนชุดบ่ทันขึ้น
เออ มันต้องเฮ็ดเวลา
แฮง แฮงได้เต้นบัดที่บ่ได้ร้องคือเก่าทั้งร้องทั้งเต้นแฮงสิยากแฮงสิซ่าไผก็
เป็นจั่งสิค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนรูปแบบไปดอกเพิ่นก็สิเฮาก็เต้นไปในช่วงนี้ล่ะ
ผู้ใดก็เร่งไผมันเนาะ
แล้วมันถ้าได้เต้นมันก็ชินดอกเพราะเรายังอันนี้บ่ทัน
เออ
โอ้ ขนาดพ่อไปนอนมื้อเดียวกูยังเมื่อยกระเตือนสิสู
อืม
พอเธอกลับมาฮอดนั่นพากันนอนเบิดเลยเดะพากันน็อกเบิดเลย
มันก็ตรงนี้ล่ะ มันก็เมื่อยแป๊บเดียวดอกเพราะว่าเราเคยเมื่อยกว่านี้แล้วตอนนี้เราก็ต้องทนให้มันได้
ร่างกายเราทันได้ปรับซื่อซื่อดอก
สู้ลูกสู้
อืม
เพื่อเงินเพื่อทอง
สู้เท่านั้น
เอามาจุนเจือเลี้ยงครอบครัว
แม่นบัก
สิได้มาเฮ็ดสิ่งที่ตามที่เจ้าของหวังไว้
ที่บัก
สิได้มีเรือนมีหยัง
เราบ่มีหยัง
ที่บักลาฝันว่าอยากมีเรือนงามๆคือเพิ่นนั่นล่ะลูก
มันนั่น บางบางเทื่อมันก็แม่นอยู่เงินมันเป็นของนอกกาย ถ้าเราบ่มีเงินเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เดะสมัย
ถ้าบ่มีเงินเราก็อยู่บ่ได้ทุกคนน่ะลูกหล่ะ
แม่น เพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ได้มีนามีที่ที่จะทำกินปลูกไร่ไถนาเฮ็ดกิน หากิน ก็ต้องฝากสร้างมาให้ มาอยู่จุดนี้แล้วก็สิสู้มันถึงที่สุดก็ขอบคุณ แม่แม่ FC ทุกคนที่คอย support ที่คอยเป็นกำลังใจแม่แม่ก็ทักมาให้กำลังใจหลายว่าอู้บักหลาก็ได้เต้นหลายแต่บักหลาสู้ๆได้ในสัญญาคีก็ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณแม่แม่
อือฮึ
เนาะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆขอบคุณหลายๆคนนะมันขอบคุณมาเบิด
เป็นจั่งใดอ้าวความรู้สึกดีใจนำหลานบ่
ดีใจนำหลานอยู่
อ่า
นี่อายุ
ครับ
ความรู้สึกเอา
ดีใจนำหลาน
อายุดีใจบ่
หลานฮอดจุดนี้แล้วก็ดีใจนำอยู่ สู้สู้
เอาก็บ่ได้บ่บ่เคยเฮ็ดจั่งซี้เนาะอ้าวเนาะก็ตื่นเต้นตื้นตันใจนำที่ว่า เออหลานหามาอิหยังมาได้ปานนี้
เออ ดีใจนำ
มื้อแลง สิมาอยู่บ่น่ะ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ยาก
ไปบ่ได้ครับ
ติดงัว
ลูกยาก
ยังบ่ได้
ต้องมีคนเบิ่งงัวเบิ่งหยัง
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ล่ะ
คนเรียกงัวเลยนี่
เบิ่งคลิปเอาเปิดเบิ่งในคลิป
เออเบิ่งคลิปเอาเดี๋ยวจะ
เออเบิ่งในคลิปอยู่ อ่า
อัดคลิปอัดหยังไป
แม่เบิ่งในคลิปเพิ่นผู้ไก่เบิ่งในคลิปอั่นท่านยศนั่นล่ะ
ก็เบิ่งทุกผู้
เออ
คลิปหลายๆช่อง
นั่นล่ะลูกหล่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หลายช่อง
ติด
ทุกคนนั่น
อยู่
ติดตามทุกช่องนั่นล่ะที่มีบักหลานั่น
ไทยเบิ่ง พี่ๆน้องๆผู้ไทยเบิ่ง
แม่นอ้ายก็เข้าไปเบิ่งทุกช่องหั้นล่ะ พี่
ไปกดติดตามไปกดติดตามทุกช่อง
พี่ฮัดบีทพี่เอฟผู้ไก่พี่ต่อ
นี่นี่ FC FC ตัวยงนี่คือคนนี้นี่
หรือหลาย ๆ
ใช่
FC ทุกช่องเลยเนี่ย
ทุกช่องเลยย่านั่น
ดูทุกช่องบ่เคยพลาด
ไปกดไลค์ให้ทุกช่อง ติดตามทุกช่อง
ที่เกี่ยวกับลูก
ที่ท้ายบักหลา
อืม
เออที่ไทยมานะติดตามให้กำลังใจทุกช่อง
บ่แม่นว่าแม่เอาเบิ่งได้แม่เบิ่งทุกช่องเลยทุกช่องจริง
เบิ่งทุกช่อง
ๆ
เพียงแต่ว่าบ่ได้
พอดีเลยนี่ แต่อันนี้
นี่เนาะ
โทรมาพอดีอั่นถ้าว่าถ้าคลิปอยู่ก็จะได้ขอบคุณมาลัย
เพียงแต่บ่ได้คอมเมนต์เพียง้แต่บ่ได้
โอ
ครับ
อันนี้ซื่อ
ก็โทรมาถึงจังหวะอยู่เดะล่ะ
ยังมาอยู่
อืม
เออ จังหวะพอดี
โบ๊ะบะ
เอา
เจ้าของไปหาอาบน้ำหับของเสร็จแล้วขึ้นรถก็อาบน้ำแต่งตัว
ตอนแลงพ้อกัน
มื้อแลงพ้อกัน
ย่าไปแน่นอน
นี่ แม่ไปแน่นอน
ก็ ก็อยากจะขอบคุณแม่แม่ FC ที่เพิ่นฮัก
อ่า
ฮักบักหลามานะอันนี้ว่าเป็นทางการเนาะฮักผมคอย support มาตลอดคอยเป็นคอยเป็นอัน
กำกำลัง
เอียงนะ
กำลังใจครับ
แรงใจ
คอยเป็นกำลังแรงใจคอยเป็นฐาน FC ที่แน่นหนาที่คอย support
เบิ่งกล้องครับ
บ่ว่าสิเป็นแต่ละเรื่องที่เข้ามาในชีวิตขอบคุณที่ เป็นเกราะป้องกันให้มานะ
บ่ว่าเราสิ
ทุกอุปสรรคทุกคอมเมนต์บางคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์ที่มันแรงเกินไปแม่ๆก็เข้าไปตอบไปหยังก็ขอขอบคุณแม่ๆที่คอยเป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งก็สิสู้ให้ถึงที่สุดที่แม่ๆเพิ่นให้กำลังแรงใจมาให้ความฮักความแพงเพิ่นให้มาก็จะสู้ถึงที่สุด และที่สำคัญนี่คือทุกคลิปที่เว้าบ่ได้ก็คือต้องขอบคุณพ่อโจแม่นุชแก้วสุภาพขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นลูก
ขอบคุณที่เพิ่นไปฮับ และอีก
ขอบคุณที่ให้โอกาสบักหลา
อย่างหนึ่ง ที่ลืมบ่ได้คือ คุณครูที่คอย support ตั้งแต่มื้อแรก
คอย คอยบอกคอยสอน
จนคุมื้อนี้
ที่คอยบอกคอยสอนที่เป็นมื้อแรกจั่งใดเพิ่นก็
ที่เพิ่นคอยดูแลบักหลาจนคุมื้อนี้
แม่ที่คอยดูแลจั่งใดก็ฮักก็แพงเพิ่นที่เพิ่นพามาฮอดมื้อนี้ที่เพิ่นคอย support เพิ่นให้อยู่นำกินนำ
เพิ่น เพิ่นก็ส่ำพ่อส่ำแม่ล่ะคุณครูทุกคนก็ได้
แม่นก็ฮักเพิ่นส่ำพ่อส่ำแม่คุณครูทุกคนบ่สิเป็นครูไก่ครูเอครูเป่า
แม่น
พี่เอฟพี่วัดศิวดล
พ่อวัดศิวดล
อีกหลาย ๆพี่ อันนี้อันเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งว่าสวนมันสิลืม
อ่าครับ
กำลังว่า
กำลังคืดกำลังอันนี้หลายๆพี่อะล่ะบางคนพี่เพิ่นก็ซ้ำพ่อซ้ำหยังก็ก็เอิ้นพ่อนั่นล่ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆพ่อเว้าบ่ออกเลย
มันตื่นตันบ่
ตื้นตันร้องเพลงตื้นตันร้องเพลงไปเต้ยลาตื้นตัน
ตื้นตันใจที่ทุกคนที่ดีนำบักหลาคอยอั่นดูแลบักหลาทุกคนเนาะ
แบบโอ้ มาลัยแบบ ดีใจที่เจ้าของเฮ็ดได้ คือแบบก็คือสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วส่ำนี้ก็ถือว่าที่สุดแล้วหนักปานใดก็บ่ลงจากเวทีติ
ป๊าดยืนเป็นชั่วโมงเนาะ
ทน
เพิ่นบ่ได้
แต่ละเป็นชั่วโมงก็ยืนอยู่น่ะ
เพิ่นบ่ได้เอาเอามาลัยวางลงไว้เลยเดะ
เออ
เพิ่นห้อยใส่คอเบิดเลย
คอกับแขนเพิ่นถืออยู่หั้นแหล้ว
อือแม่น
โอ้ยม่วนคัก
เป็นชั่วโมงพู้นแหล้วเพิ่นยืนอยู่ แต่ว่าก็อยู่ข้างในเนาะ
แต่ว่ามื้อแลงเนี่ยจัดเต็มแน่นอนมื้อแลงนี่เพราะว่าระบบเครื่องเสียงเขาก็
ก็เห็นเป็นบาง
check sound เฮ็ดใหม่เบิดเพราะมื้อแรกเราบ่มีเวลาเฮ็ด
แม่นเวลา
ตอน
แต่ว่า
มันน้อย
ขนาดขนาดมื้อแรกที่บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเครื่องเสียงก็ยังดีปานนี้เลย
ตอนเย็นมี
มื้อนี้
อลังอยู่เดะ
สี่ มีสี่ยอดกุมารมีสี่กุมาร
มื้อนี้ถือว่ามื้อแรกที่ออกงานมื้อนี้
แต่นี้ยังจะอลังคนคือสิหลายคักคิดว่า
ไปเบิ่งมื้ออันมื้อวานนี่เอ้าอลังคักเพิ่นเปลี่ยนระบบนู่นนั่นนี่ใหม่เปลี่ยนเบิด เดี๋ยวตอนแลงนี่ก็คือเตรียมพร้อมจัดหนักจัดเต็ม
หลายไหม
โอ๊ย ปวดท้องบ่มื้อแลง บ่
โอ้ยลำเรื่องเต็มรูปแบบแล้วมื้อแลง
ปวดท้อง เอ้าโอ๊ย
บ่
ปวดท้องเด้บ่มื้อแลง
โอ้ยย่าต้องไปเบิ่งแล้ว
จะเอาหมอนไปนอนเบิ่งดอก
เสียนอนเอาหมอนไปนอนเบิ่ง
เออเลยต้องมาเร็วๆดิบ่ได้ทันเขาเจ้าเด้พี่น้องกาฬสินธุ์ก็จะมาให้กำลังใจพี่น้อง
พี่น้อยกาฬสินธุ์หลาย
คิอิหยังก็คิจนาราคิจนาราบ่
คิจุนาราบ้านเรานี่บ่
เป็นชิ้นงาน
อืม
อืม
กรมราไสยเนาะ
กมลาไสยของเรานั่น กมลาไสยที่เราสิไป งานไหลเรือไฟ กมลาไสยคืนวันสุดท้าย
อ่า
พี่น้อง
มาให้กำลังใจน้องมานะ
แม่ๆ FC ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่เด้อ
แม่น
ค่ะ
ถ้าออกจากกมลาไสยนี่ก็คือ on tour กทมแล้ว เป็นงานแรกในภาคอีสาน
มื้ออื่นก็เป็นมื้อที่ลำเรื่องอีกมื้อหนึ่งหลังจากที่กลับไปไปกรุงเทพก็บ่ได้ลำเรื่องนี้
แม่น ถ้า on tour on tour กทม
กทมมันไม่มีเวลา
ไม่มีเวลางานเลิกแค่เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะ งานจะเลิกเร็ว
ประมาณนี้
เดี๋ยวอันพวงมาลัยเดี๋ยวจะให้พี่แจ็คกับทายไปเป็นแต่ละพวงขอบคุณเทนว่า ว่ามีจะพวงจะพวงตอนแรกมาอีกจะจะผมผมจะได้อัดคลิปใหม่อัดคลิปขอบคุณมันดี
อ่าโอเค อันนี้ อันนี้น้องมานะกำลังเตรียมตัวแม่นบ่
ครับ
สิได้สิได้
เริ่ม เริ่มเริ่มเตรียมแล้วเดี๋ยวเราจะอาบน้ำไปก่อน
เริ่มเตรียม เอาแบดเบิร์ด
บ๊ายบาย
โอ้ ย พี่น้องเอ้ย <laughs> มันเตือนอยู่นะ ตอนท้ายที่แรกก็บ่ได้สาด
ผัดบ่เสียบไว้
บ่บ่มีสายจะสายไปทางไหนเบิด
เฮ้ยไงใส่
โทรศัพท์แม่
เออ คลิปนี้ก็บ่ได้ถามความรู้สึกครอบครัวสันเนาะก็ถามไปเลยยาวๆไปเลย
เอาก็ก็ก็เว้าไปแล้วก็ดีใจ
เรียว
เออก็ดีใจนั่นแหละเนาะ
ค่ะดีใจคือเก่าหั่นล่ะ
ก็เดี๋ยวอัน เดี๋ยวปู่ย่าแล้วก็ครอบครัวก็สิไปเบิ่งน้องอยู่อยู่ไหนนะ
กรมราไสย
กุมาราไสยกาฬสินธุ์เนาะ
ใช่
ตอนแรกอะเฮาสิอัดคลิปความรู้สึกพร้อมน้องมานะ
ไม่ จะพูดว่ากรมราไสยอย่างเดียวก็ไม่ได้ คนจะไม่รู้ งานไหลเรือไฟกรมราไสยอันนี้พิกัดจะยิงตรงค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่
โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ บ๊ายบา
อ่า
ย
ถ้าเบิ่งบ่เตี้ยเบิ่งบ่รีเมค.